มาเบิ่งร่องรอย ของน้ำท่วมทุกคน หลังจากฝนตกแล้ว ผักพวกนี้ก็เพิ่งเปิดผ่าใหม่ นี่เป็นต้นกล้าน้อยๆ ร่องรอยน้ำท่วม แต่ว่าแปลงที่เราทำยกสูงขึ้นมา ร่อง ร่องของแปลงก็มีน้ำขัง แล้วก็ ดินดูดกลืนเข้าไปแล้ว ลดลงแล้ว ต้นกล้าที่เปิดผ่าไป ก็มีร่องรอยของ การเปื่อยอยู่ก็มี ตามร่อง มีน้ำขัง นี่เพิ่งจะยุบไป ดีที่ว่าได้ดันแปลงขึ้นสูง อันนี้เป็นแปลง ที่หว่านก่อนไปแล้ว ประมาณ เข้าสองอาทิตย์แล้ว ตัวนี้ เป็นต้นกล้าที่โตแล้ว เอาไปขยายแปลงได้เอาไปแต้มได้ นี่ก็เป็นชุดที่ลงใหม่ ลงใหม่ เป็นต้นกล้าเพิ่งจะเปิดผ่า พริกก็กำลัง ติดช่อดอกอีกรอบ พริก กำลังติดช่อดอก อีกสัก อาทิตย์หนึ่งเขาก็สิเริ่มเป็นเม็ดน้อยๆขึ้นมาเป็นตุ่ม แต่ต้นพริกนี่ก็สิมี มีต้นเล็กๆต้นกล้าเล็กๆนี่ก็คือ ผักขมแก้วทุกคน ต้นเล็กๆเม็ดเขาเล็กนิดเดียว ผักขมแก้ว นี่คือต้นที่เขาโตแล้ว เป็นผักขมแก้ว ต้นที่โตแล้วนี่ อีกอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็สิสามารถ เก็บได้เลย อันนี้ถอนทั้งต้นเลย ถอนทั้งต้น แต่ว่าเขาก็เริ่มจากต้นเล็กๆต้นเล็กๆนิดเดียว แล้วพอโตแล้วเขาก็ อันนี้เมนูก็คือผัดน้ำมันหอย แซ่บ เป็น ผักขมแก้ว จุดนี้ก็มืดครึ้มไปด้วย ใบฟักใบบวบ ที่ขึ้นหนา แต่บวบยังบ่เห็นลูกยอดนี่เป็นยอด โตๆใหญ่ๆนั่นอวบๆยอดบวบ ยังบ่เห็นติดลูก แต่ใบ ใบหนาเลย นี่ก็แม่น ชุดที่ เปิดผ่าไปแล้ว ดีอยู่จุดนี้ก็สูง นี่น้ำก็บ่ท่วม ที่เห็นโล่งๆก็คือ เก็บผักไปแล้ว เก็บผักไปขึ้นแผงบริการลูกค้า พื้นที่ก็เลยโล่ง แต่ตรงที่ ทุ่งผ้าที่นี่คือ โล่งไหมยังบ่ได้เปิดผ้า เออ ตอนต่อไปจุดนี้ก็สิได้ มาสับดิน ทำแปลงผัก ทำแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิเอาเมล็ดพันธุ์มาลง พื้นที่โล่งแล้ว เพราะว่าพอถ้าโล่งปุ๊บ เราก็สิ สับดินเตรียมทำแปลงลง ผักชุดใหม่ทันที อันนั้นที่ลงไปก่อนแล้วคือเป็นต้นกล้าซึ่งเพื่อทา ต้องสับดิน ขึ้นมา เพื่อให้ จุลินทรีย์อยู่ในดิน ทำงานในการ พรวนดินสร้างซอย ดินมีออกซิเจนเข้าไปดินมี สารอาหารเพิ่ม การ สับดินให้มันแตก ที่ก็สิเอาปุ๋ยคอกมาโรย ทั้งปุ๋ยคอกทั้งแกลบ มาโรยเพื่อ เพิ่มสารอาหารในดิน ให้ต้นผักได้ มีสารอาหารในดิน ซับขึ้นไปเลี้ยงลำต้น เพราะว่าดิน ปลูกปลูกนี่มีสารอาหารพร้อม แทบสิบ่ได้ ดูแลอย่างอื่นเลยเพราะว่า เราก็คอยดูแลแต่ ว่ามีศัตรูพืชมีพวกแมลงมีพวกปลวก แต่คันดินมีสารอาหารพร้อม สุดยอด จุดที่สำคัญที่สุดก็คือการเตรียมดินปรุงปลูก ให้มีความ ร่วนชุ่ยแล้วก็ มีสารอาหารพร้อม ก็สิเป็น ประโยชน์ระยะยืดยาวโดยที่บ่ต้องใช้ เวลาในการมาดูแลอย่าง ยุ่งยากเลย โค้งจุดนี้ก็สิปล่อยให้ ยอดฟักยอดมะรุม เป็นอยู่อีกสัก เดือนสองเดือนเพราะว่า ต้องรอให้มีผลแล้วก่อน แต่เดี๋ยวนี้ฟักมี ผลติดลูกแล้ว แต่บวบยังบ่ทันได้เห็น รอเบิ่งว่าบวบสิติดลูกบ่ คันบ่ติดลูกเราก็สิ ตัดเขาออกเพราะว่ามันมืด มันมืดหลายผักก็สิบ่งามมันงำ ขึ้นหลายงำ มีแต่ใบกับยอดก็ บ่เป็นผลดี ก็สิได้ตัดเขาออก แต่ว่าช่วงนี้ปล่อยให้เขา มีความเขียวงามไปก่อน เบิ่งให้ผักเรา ที่ลงใหม่อะมันขึ้น ขึ้นได้แล้วก็ เปิดแสงให้ ผักให้มี โอกาสได้รับแสง ก็โดยการ เคลียร์ส่วนบนออก คือการตัด เครือตัดเถาของบวบ แต่ว่าฝักสิอนุรักษ์ไว้ ให้เขาเลี้ยงลูก ให้แก่มันจั่งสิแซ่บ เดี๋ยวนี้ลูกเขายังอ่อนอยู่ถึงสิลูกโตแต่ว่า มันยังอ่อน บ่ถึงกับ ท่านได้แก่ท่านแก่นี่เขาสิ เป็นสีขาวนวล ยังบ่ทันได้แก่ เป็นลูกอ่อนอยู่ นี่ก็เป็น อีกมุมหนึ่งที่ แปลงผักซึ่งจะเปิดผ่าไป จะเปิดผ่าเป็นต้นกล้าเล็กๆ ในช่วง ดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่า ไม่ถึงอาทิตย์เปิดผ่า ต้นกล้า แล้วฝนตกเราก็รู้สึกว่าสิมี หอยตัวเล็กๆออกมากินต้นผัก นี่ขึ้นสูงเลย ผักยิ่ง เป็นต้นกล้าเล็กๆนี่เขาสิออกมากลืนกิน ตอนกลางคืน คืนดูดกินเป็นต้นเป็นต้นเลย พอตะวันขึ้น เขาก็สิเข้าไปหลบซ่อนตามมุมผัก หลบแสงอาทิตย์ พอตะวันตกดิน คืนมาเขาก็สิออกมา ดูดกลืนกินต้นผักน้อยๆพวกนี้ ตอนกลางคืนก็เอาไฟเข้ามาส่องเก็บ เก็บหอยพวก เก็บใส่ถัง เอาไปปล่อย ทุ่งนา ไกลๆเป็นคืนสู่ธรรมชาติของเขา มันอยู่ในสวนเขามากินผัก ต้องเอาเขาไปปล่อย คืนสู่ธรรมชาติไกลๆ มันจะได้ผลดีอยู่ เพราะว่า ปล่อยไปแล้วเขาก็บ่กลับมาอีก นี่ก็ต้นมะละกอ ต้นมะละกอ มะละกอต้นนี้ก็ เป็น เป็นโพรงเจาะรู อันนี้ก็ศึกษาปฏิบัติมา ตาม ที่เพิ่นบอก แนวนั้นแนวนี้ว่าเฮ็ดจั่งซี้ให้มะละกอติดลูกดก ทดลองมาเบิดแล้ว ต้นนี้ก็ยังบ่ทันได้มีลูก บ่มีลูก ทดลองเบิดซุอย่าง แต่ลูกก็ยังบ่มีติดให้เห็น มะละกอ เจาะทะลุ เจาะทะลุแล้วเพิ่นบอกสิมีลูกดกติดลูก อันนี้เฮ็ด เป็นปีเกือบสองปีแล้วนี่บ่ทันได้ ติดลูกให้เห็นเลย แต่พริกนี่ล่ะที่ ได้ผล ได้ผล พวกฟัก พวกหอม มะเขือโหระพา ได้ผล เตยหอมก็ได้ผล ฟักก็รู้สึกว่าติดลูกดีอยู่ นี่สิได้มา ตีกรอบทำแปลงในจุดนี้ จุดนี้ เก็บผักไปบริการลูกค้าแล้ว เป็นแปลงว่างแล้ว สิได้เข้ามาตีกรอบ ทำแปลง เพื่อสิได้ลงผักชุดใหม่ ข้างบนก็เป็นฝัก สูงขึ้นไปก็เป็นทั้งบวบทั้งฝัก ขึ้นไปบนซาแลน ปีนขึ้นไปถึงต้นกฐิน ยังบ่ได้มี ลูกให้เห็นเลย